สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติภัยหลบลี้ อาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในบทเรียนนี้ชื่อว่าพสุธากัมปนาทหรือภัยพิบัติแผ่นดินไหว ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของการเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหว ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางธรรมชาติหรือมนุษย์ เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง และเมื่อเกิดแผ่นดินไหว มีผลกระทบรูปแบบใดบ้าง นอกเหนือจากแรงสั่นสะเทือน ทั้งหมดทั้งมวลทุกท่านจะได้เรียนในวิชานี้ นอกจากนี้การศึกษาเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหว การวิเคราะห์ขนาดแผ่นดินไหว การวิเคราะห์ความรุนแรงและความเสียหายจากแผ่นดินไหว ก็จะได้เรียนในวิชานี้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้การเตรียมพร้อมรับมือเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิด ระหว่างเกิด และหลังเกิด ความรู้ทั้งหมดนี้ทุกท่านจะได้นำไปใช้ประโยชน์เมื่อเกิดภัยแผ่นดินไหว สุดท้ายสถานการณ์เกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวในบ้านเราประเทศไทยมีที่ไหนบ้าง ผมจะตีแผ่ให้ทุกท่านได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้ของประเทศไทย เราจะได้รู้กันครับว่าเราอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้จากภัยพิบัติแผ่นดินไหว พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ